ล่าสุดดูชัดๆ เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกัน แบบไหนได้รับสิทธิ์ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในวันนี้จะเป็นสุดท้ายในรอบนี้ โดยจะมีการแบ่งจ่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้ หนึ่งจุดห้า ล้านราย หรือเฉลี่ยวันละ เจ็ดแสน ราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยเลือกแถบเมนูสีเทา ที่ตรวจสอบสถานะ โดยจะทำให้ทราบว่าขณะนี้รายชื่อของตนเองดำเนินการถึงขั้นไหน เมื่อทำการตรวจเข้าไปจะพบกับ สาม ผลลัพธ์ประกอบด้วย หนึ่ง ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้หมายความว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน สอง ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรอง หรือรอตรวจสอบข้อมูล สาม ข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง หมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ขณะนี้ระบบได้ปิดลงทะเบียนไปแล้ว จึงไม่สามารถเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้ ส่วนระยะต่อไปเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะเปิดปุ่มสำหรับผู้ที่ได้ยกเลิกการกดลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิด ถ้าขอทบทวนสิทธิ์ขึ้นสถานะนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ จะได้เงินไหมกรุงไทยมีคำตอบ หลังจากที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล และมีบางคนถูกตัดสิทธิ์รับเงินเยียวยาแล้วเปิดให้ลงทะเบียน ขอทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วตอนนี้เช็คสถานะและขึ้นเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธนาคารกรุงไทยออกมายืนยันสำหรับคนที่ไม่ได้ขอทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน แล้วคนที่ขอทบทวนสิทธิ์เมื่อขึ้นแบบนี้เกิดความสงสัยว่าจะได้เงินหรือไม่ กรุงไทยมาตอบคำถามแล้ว โดยมีโพสต์ของหญิงรายหนึ่งไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรก และได้มีการยื่นลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ไว้ แต่จนปัจจุบันยังไม่ได้รับเงิน ขึ้นเป็นว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านคือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ทั้งที่พบว่ามีผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์บางส่วน ได้รับเงินแล้วนั้นต้องทำอย่างไรต่อ ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบใช่หรือไม่ มีเจ้าหน้าที่มาตอบดังนี้ หากผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วยังขึ้นสถานะนี้อยู่ คือต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก่อน เมื่อผ่านเกณฑ์แล้ว จึงจะได้รับการโอนเงินช่วยเหลือต่อไปสถานะเดียวกันสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่ต้น ไม่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ทางกรุงไทยได้เคยให้คำตอบไปแล้วก่อนหน้านี้ระบุว่า ผู้ที่ได้รับสถานะดังกล่าว หมายความว่าท่านผ่านการคัดกรองและได้รับสิทธิ์ เราไม่ทิ้งกันแล้ว ให้รอการโอนเงินเข้าบัญชีที่ลงทะเบียน ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เข้าแล้วเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรีบดูเลยเราไม่ทิ้งกันคลังโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก เจ็ดแสน คน มาจากขอข้อมูลเพิ่มเติมและขอทบทวนสิทธิ์ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค เปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วประมาณ สี่จุดเก้า ล้านราย ในระยะถัดไปจะเริ่มจ่ายในจำนวนที่มากขึ้น หรือราวๆ เจ็ดแสน คนต่อวัน เพราะระบบสามารถประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น ทั้งนี้มีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วจำนวน สามจุดหนึ่ง ล้านราย ขณะเดียวกันเมื่อส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่ามีผู้ที่แสดงข้อมูลเป็นเท็จ ทำให้มีคนขอยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ในวันแรก คือ ยี่สิบห้า เมษายน ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ราย โดยทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หลายจังหวัดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสิทธิ์ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สำหรับจำนวนผู้สละสิทธิ์ในกรณีที่เป็นรัฐวิสาหกิจหรือประสงค์จะคืนเงินเยียวยาโดยสมัครใจนั้นมีการแจ้งขอสละสิทธิ์ เยียวยาแล้ว เก้าร้อย ราย ส่วนกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลแล้ว ห้า ล้านราย ยังขาดอีก หนึ่งจุดสาม ล้านราย จึงอยากให้เข้ามาช่วยให้ข้อมูลโดยเร็ว เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียนเอง ขณะที่ในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด จะมียอดจ่ายเงินเยียวยารวม หนึ่งจุดห้า ล้านคน แบ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โอนเงินจำนวน เจ็ดแสน ราย และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน โอนเงินจำนวนอีก แปดแสน ราย ซึ่งกลุ่มนี้ที่จ่ายเงินรอบนี้นั้นได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ เช็คสามสถานะเราไม่ทิ้งกันขึ้นแบบไหนได้สิทธิ์รับ ห้าพัน บาท จากมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน จะโอนเงินเยียวยาเพิ่มอีก จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านราย เฉลี่ยวันละ เจ็ดแสน ราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท จากกระทรวงการคลังสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เลือกแถบเมนูสีเทาตรวจสอบสถานะ จะทำให้ทราบว่าขณะนี้รายชื่อของตนเองดำเนินการถึงขั้นไหนแล้ว เมื่อทำการตรวจเข้าไปจะพบกับ สาม ผลลัพธ์ดังนี้ ถ้าข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิก การลงทะเบียนได้หมายความว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน ถ้าข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรองหรือรอตรวจสอบข้อมูล ถ้าข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ คือการลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง หมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ขณะนี้ระบบได้ปิดการลงทะเบียนไปแล้ว จึงไม่สามารถเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้ ส่วนระยะต่อไปเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม จะเปิดปุ่มสำหรับผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิด อย่างไรก็ดี สำหรับผู้ลงทะเบียน กรอกข้อมูลไม่จริงรวมถึงกลุ่มที่ไม่สมควรจะได้รับสิทธิเยียวยา แต่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว กระทรวงการคลังได้เปิดเมนูบนเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันอีกสองแถบเมนูคือ แถบเมนูสีแดง ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ เลือกแถบเมนูสีชมพูคือสละสิทธิ์ ล่าสุด ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ผู้ลงทะเบียน แปดแสน รายจากสองกลุ่ม รอรับเงินโอนพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด เมษายน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รายงานข่าวแจ้งว่ากระทรวงการคลังจะทำการโอนเงิน ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ปี หกสาม ที่ผ่านมา ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน จะโอนเงินเพิ่มอีก แปดแสน ราย ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้จ่ายเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์อีก เจ็ดแสน รายแล้ว ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือกลุ่มสีเทาที่ให้ข้อมูลและผ่านเกณฑ์จำนวน ห้าแสน ราย และกลุ่มที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนสีแดง ยื่นขอทบทวนสิทธิ์และผ่านเกณฑ์อีก สองแสน ราย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ตรวจสอบง่าย และรวมกับของเดิมที่จ่ายไปแล้ว สี่จุดสอง ล้านคน เป็นจ่ายแล้วรวม สี่จุดเก้า ล้านราย อย่างไรก็ตามผู้ผ่านเกณฑ์สิทธิ์ที่จะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ จำนวน แปดแสน ราย ได้แก่ สอง กลุ่มสถานะ คือกลุ่มที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม และอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์